เกินร้อย
ผมขอดูภาพจราจรที่จุดแรกถนน สระบุรีได้ไหมทีมงานเอ
อืม
อเอานครราชสีมาก่อนเอาตัวนครราชสีมาขึ้นมาหน้าจอนะ
อ่า ครับ
เดี๋ยวเราจะไล่นะครับนครราชสีมานะครับเดี๋ยวก็จากนครสวรรค์มาถึงบางปะอินแถวนี้นะ
อันนี้ ครับ
นะครับดูภาพสดผมดูภาพสดเนี่ยในขณะที่ผมคุยกับทุกท่านอยู่ในตอนนี้นะครับรถยังโล่งมากเลยครับ
ที่นครราชสีมาที่โคราชนะฮะ
ใช่ครับรถแทบจะไม่เห็นรถเลยนะเป็นภาพของกล้องของกรมทางหลวงนะครับที่เป็นภาพสดเรียลไทม์นะ
อ่า ใช่ครับ อืม
นะครับนี่เข้าไปดูที่ ภาคอีสานมันก็สามารถจะดูได้ทั้งทั้งขาเข้าขาออกนะครับ
ครับ
อืมมาที่ทางหลวง สระบุรีนะครับมาเส้นทั้งหลายเนี่ยนะ
ดูได้หมดเลย
ตอนนี้ ตอนนี้จุดนี้ตรงไหนเนี่ยทีมงานขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหมมีปัญหาอินเทอร์เน็ตป่ะ
อืม นี่มาแล้ว
อ่าตรงนี้ตรงไหนบอกหน่อยได้ไหม
ครับ
โคราชเนี่ยอ่านี่ขาเข้ารถเยอะเลยนะ
โคราชนะ อ่า
รถรถรถไล่ตามกันมาแล้วนะ
<coughs> เริ่มที่จะมุ่งหน้ามาสู่กรุงเทพนะครับเป็นขวามือ
อ่าดูขาออกนะขานี่โคราชขาเข้ามาเนาะอ่ารถเริ่มตามกันมาเยอะนะ
อืม ครับ
มุ่งหน้ากันมานครราชสีมา
เริ่มหนาละ
นครราชสีมาแล้วก็มาถึงช่วงสระบุรีหน่อยไหม
อ่าลองคลิกมาที่สระบุรีครับ
อ่า ดูซิดูซิไล่ดูสภาพจังหวัดสระบุรีนะ นะครับ เพราะว่าทางอีสานโคราชนี่มันจะเป็นที่รวมรถอะเนาะ
นี่ ครับ
มาจากอุดร มาจากโน้นนะตั้งแต่ จังหวัดหนองคาย
อืม
นะครับบึงกาฬนะครับมาทางอีสานตอนบน มาได้หมดเลยนะครับแล้วก็ยังไงก็ต้องมาผ่านนครราชสีมา
มารวมตรงนี้ ครับ
ยกเว้นอีสานใต้อีสานใต้นี่มันหลบโคราชไปออกปักธงใหญ่สี่แยกปักธงชัยไง
อืม
แล้วก็มาขึ้นเขาใหญ่
ครับ
นะครับมาออกกบินบุรีมาหนีเข้าฉะเชิงเทราแล้วก็เข้าสุวินทวงศ์ได้เข้ามอเตอร์เวย์ได้
อืม อืม มันเรียกมาได้
เส้นด้านอีสานใต้นี่หนีได้
ครับ
แต่อีสานเหนือกับอีสานกลางนะครับมาจากร้อยเอ็ดเข้าขอนแก่นมาเนี่ยนะ
อืม
นะครับหรือว่ามาแถว จากเส้นพังโคนนะครับเข้าอุดรมานะครับไล่ลงมาปั๊บต้องผ่านโคราชนะ
อืม ฮะ
นะครับถ้าไม่ผ่านโคราชก็ไม่เข้าขอนแก่นแยกก็ไปชนไปโน้นอ่ะไปออกไปทางชัยภูมิ นะครับหนีเข้าชัยภูมิ มาออกลพบุรีทางนี้ได้
อืม
นะครับแล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็จากเส้นนิดนี่ตรงนี้ตรงไหนเนี่ย
ตรงนี้สระบุรีครับ
สระบุรีใช่ไหม
ตรง มก มกเหล็กอ่า
มวกเหล็กนะนี่ภาพสดมวกเหล็กนะเอาเต็มจอเลยได้ไหม
อืม
เออไม่ต้องดูเราสองคนอ่ะดูให้คุณผู้ชมเห็นสภาพจราจรนะนี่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 
นี่
รถก็ชวนกันมานะดูสินะขับตามกันมานะ
ใช่ใช่ครับ มากรุงเทพ
รถก็เริ่มมากขึ้นนะนี่ระยะเวลาที่ผมดูตอนแรกกับประมาณผ่านมาครึ่งชั่วโมงเนี่ยนะตอนนี้รถเยอะกว่าเยอะนะ
ใช่ ตอนแรกยังโล่งอยู่เลยนะที่เรานั่งดูกัน
ยังโล่งอยู่
ยังคิดว่าเอ๊ะมันใช่หรือเปล่าแต่ตอนนี้พอมาดูภาพนี้เออจริงๆใช่
เออ คือโล่งจนกระทั่งไม่แน่ใจ ถามว่าเฮ้ยนี่กล้องกรมทางหลวงจริงเปล่าก็บอก
เออ
real time นี่ณเวลาเท่านี้เลยสดๆคุณผู้ชมดูเวลาข้างบนนะ
เรียลไทม์ ครับ อืม
วันนี้วันที่สิบหก สองพันยี่สิบสองใช่ไหม
นั่นนะเก้าโมงยี่สิบเอ็ดนาทีประมาณ
เอ อนั่นน่ะดูเวลา
นะครับยี่สิบสามนาที
เวลาด้านมุมจอด้านบนซ้ายอะนะ
อืม ครับอาจารย์
ซ้ายหรือขวาของท่านอะนะ
อาจารย์กสิณบอกว่านั่งดูทั้งวัน ก็เลยรู้เลยว่าเนี่ยภาพจริงๆภาพสดอืม
อืม ภาพจริงครับภาพ real time นะครับก็จะตั้งกล้องแล้วก็เห็นภาพเลยนะครับรถวิ่งมาทีนี้มาถึงมานี่ครับมาวังน้อยครับมาวังน้อย
ครับ อืม
วังน้อยก่อนเข้ากรุงเทพนะ
ครับ
วังน้อยก่อนเข้ากรุงเทพเนี่ยพอสระบุรีเข้ามาปั๊บเนี่ยเลี้ยวซ้ายมันเลี้ยวซ้ายเนี่ยมันจะออกไปเส้นวงแหวนก่อนวงแหวนตะวันออกที่จะไปทางชลบุรีที่จะไปอ้อมกรุงเทพไปโน่นไปใต้ได้ต่อ
อืม ครับ แยกวังน้อย
นะครับแล้วก็วังน้อยก็ตรงเข้ามากรุงเทพ
อืม
นะครับมาทางแถวตลาดไทยมาทางเส้นนี้นะครับ อันนี้วังน้อยไหม
ตอนนี้บางปะอิน
บางปะอิน บางปะอินบางปะอินนี่มาจากพระนครศรีอยุธยา ขอเต็มจอเลยครับขอเต็มจอ บางปะอินสายเอเชียยังโล่งอยู่นะมินนะ
ครับ
อ่า
แต่ก็เริ่มนานนิดหน่อยแล้วนะฮะ เริ่ม เริ่มมาแล้ว
เนี่ยเนี่ยบางปะอินนะเขียนในตัวภาษาอังกฤษข้างล่างเนี่ยนะ
ฮะ
นะครับบางปะอินอ่า
บางปะอิน
พี สิบสอง
อืม
นะครับแล้วก็นับเวลา เก้านาฬิกายี่สิบสี่นาทียี่สิบห้านาทีตอนนี้นะ
ครับ
อืมยังโล่งอยู่นะครับสายเอเชียมุ่งหน้ามาบางปะอินจะเข้ากรุงเทพยังโล่งสบายสบายวังน้อยเห็นไหมเมื่อกี้วังน้อยเห็นไหม
ยังโล่งอยู่ อืม
เดี๋ยวนะเอาภาพนี้ค้างไว้ก่อนแล้วถ้าดูวังน้อยได้แล้วก็ขึ้นวังน้อยอีกจุดหนึ่ง
อืม
อันนี้ได้เห็นสายเหนือ กับสายอีสานนะครับแต่ถ้าบางปะอินโล่งงี้วังน้อยก็สบาย
ครับ
คือตอนนี้ปลายทางเรากรุงเทพเราเป็นปลายทาง
อืม
เป็นหมุดหมายปลายทางของพวกเขาที่มาตอนนี้ปลายทางโล่งครับ
ครับ
ต้นทางกลางทางเริ่มรถมากอ่าทิศทางจะเป็นอย่างนั้นนะ
ใช่เริ่มหนาแน่น ครับ
ไปดูเส้นนครสวรรค์หน่อยได้ไหม
อืม ทางเส้นสายเหนือนะฝั่งโน้น
นะครับ สายเหนือสายเหนือไปนครสวรรค์เมื่อกี้ผมไปดูกำแพงเพชรแล้วกล้องมันไม่ขึ้นนะกำแพงนะถ้าถ้ากำแพงเพชรกล้องขึ้นเนี่ยขึ้นเริ่มจากกำแพงเพชรแต่ก่อนเข้านครสวรรค์
ครับ
เพราะนครสวรรค์มันจะเป็นชุมทางเหมือนกัน
อ๋อ
เหนือลงมาเนี่ยมาถึงนครสวรรค์เนี่ยมันคล้ายกับแม่น้ำอ่ะแม่น้ำอ่ะ
ครับแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะ
เพราะว่า มันจะมาจากเส้นพิจิตรเส้นหนึ่งถูกไหม
ครับ
สุโขทัยพิจิตรนะครับสุโข
อืม
พิษณุโลกสุโขทัยพิจิตรเดี๋ยวเอาเนี่ยมาไงมาจากสุโขทัยลงมาพิษณุโลกนะครับแล้วก็มาถึงพิจิตรกำแพงเพชรส่วนหนึ่งก็มาร่วมด้วย
พิจิตร อืม
ช่างทางหนึ่งแล้วก็มาเข้ามานครสวรรค์
อืม
เพราะแยกนี้มันก็จะเป็นอีกแยกหนึ่งนะครับที่เป็นแยกใหญ่เหมือนกันนครสวรรค์แล้วก็จากสายเหนือก็ไล่ลงมาตั้งแต่เชียงใหม่ลำพูนลำปางนะครับมาถึงเถินมาถึงตากตากมากำแพงเพชรขานุวรลักษณ์นะครับแล้วก็เข้ามานครสวรรค์
ครับ อืม
เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นหลัก เรามีปัญหาสัญญาณอินเทอร์เน็ตนิดมันจะช้านิดหนึ่ง
อืม
นะครับก็อาจจะไม่ได้ทันใจนะแต่ว่าให้ภาพให้คุณผู้ชมได้ดูนะเส้นทางนะนะครับนี่ผมก็นั่งดูสดๆอยู่ตรงนี้ด้วยกล้องก็ทีมงานก็ดูนะครับบิน
ฮะ ครับ
มโนอำเภอมโนรมช่วงอำเภอมโนรมตอนนี้รถโล่งมากเลย ไม่รู้ขาไหนเป็นขาเข้าขาออกอ่ะ
มันเหมือนกันเลย
เออ
เออ
นะครับรถโล่งเลยรถโล่งเลยอันนี้ยังเป็นบางปะอินอยู่ใช่ไหม
อันนี้บางปะอินอยู่ครับ
อ่าเดี๋ยวเปลี่ยนหน้าจากบางปะอินเป็นจุดอื่นนะครับ นะฮะ เพราะงั้นตอนนี้ยังคงจะไปโน่นแหละครับคงจะไปช่วงบ่าย
ใช่ช่วงบ่ายน่าจะหนาแน่นแหละดูแล้ว
อ่า ผมดูกบินบุรีสามศูนย์สี่นะกบินบุรีปราจีนบุรีนะครับอันนี้ที่ผมนั่งดูอยู่เนี้ยยังไม่ได้ขึ้นหน้ากล้องนะ นะครับก็รถก็ยังคล่องตัวอยู่นะครับนี่ก็คือมาจากอีสานใต้
อืม ครับ
นะครับสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับหรือแม้กระทั่งโคราชบางส่วนหลบมาทางเส้นนี้ได้ถ้าท่านไม่อยากจะมาเสี่ยงที่ ที่แถวลำตะคองเนี่ยนะ นะครับบาง กบินบุรีก็ยังผ่านได้อยู่พอสมควร
อืม
ลองไล่ภาพไปที่จุดที่พอเปิดได้ก่อนก็ได้นะครับตรงไหนเปิดได้เพราะบางกล้องบางกล้องเนี่ยเปิดยากนิดหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ
เส้นราชบุรี นะครับธนบุรีปากท่อโล่งเลยครับ ยังหารถไม่เจอล่ะเหมือนกับถ่ายภาพนิ่งไว้เลยอ่ะไม่เห็นรถวิ่งเลยอ่ะ
เออ
รถน้อยมากครับ
ตรงนี้
อ่านี่นี่เนี่ยวังมะนาววังมะนาวก็คือก่อนที่จะเข้าธนบุรีปากท่อ
วังมะนาวเหรอฮะ ครับ
นะครับวังมะนาวนี่ก็คือ เส้นถ้าเราถ้าเราวิ่งเส้นพระรามสองเนี่ยวิ่งพระรามสองเข้าธนบุรีปากท่อเลี้ยวซ้ายเข้าเพชรบุรี
ฮะ
ตรงนั้นก็คือเรียกว่าแยกวังมะนาวนะ
วังมะนาว
วังมะนาวบางเข็มตรงนั้นนะนะครับรถยังโล่งอยู่นะ
ยังโล่งอยู่นะยังโล่ง
อ่า อันนี้ก็เพราะว่ามันยังเป็นช่วงปลายทางที่รถจากใต้ขึ้นมายังมากันไม่ถึงจริงๆนู่นต้องไปดูที่นครหน่อย
ใช่
ดูทุ่งสงเส้นที่ขึ้นมาจากพัทลุงหน่อยนะ
ใช่ซึ่งมันก็ดูได้อยู่
อืมก็จะได้เห็นภาพแบบนี้นะครับ
อืม ครับ
ก็การจราจรโดยภาพรวมเอาอย่างนี้กันแล้วก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับการจราจรโดยภาพรวมในเช้าวันนี้ถึงณขณะนี้เก้าโมงกับยี่สิบแปดนาทีโดยประมาณ
ครับ
นะครับทุกทิศทุกทางทุกเส้นทางนะครับรถการจราจรยังเคลื่อนตัวได้ใช้ความเร็วได้ผมว่าไม่ต่ำกว่าร้อยอ่ะเนี่ย
ใช่
ดูสภาพนะไม่ต่ำกว่าร้อยนะครับใช้ได้เลย
ครับ
แล้วก็ช่วง ต้นทางที่มาจากทุกทิศทุกทางเนี่ยรถก็จะเริ่มหนาแน่นเพิ่มขึ้น
ถูกต้อง
แต่ช่วงปลายทางก็ยังโล่งสบายอยู่แล้วสุดท้ายมันจะไปนัดเจอกันที่ไหนรู้ไหมรถดีเวลาขับรถกันช่วงเทศกาลมันนัดเจอกันสองที่
ฮะ สองจุดสองที่
หนึ่ง สี่แยก
อืม
ก็เจอกันนะ
ฮะ
วิ่งแซงกันมาสลับกันมาเบียดกันมาแซงกันมาแล้วจังหวัดใครจังหวัดมังแล้วก็สุดท้ายก็มาเจอกันที่สี่แยก
ครับ
สองไปเจออีกทีที่ไหนรู้ไหม
ที่ปั๊มเหรอ
ในปั๊มเออไอ้ที่ใส่กันมาเมื่อสักครู่นี้นะออกมาจอดอยู่ในปั๊มเดียวกันแล้ว
ปวดฉี่
เข้าห้องน้ำเดียวกันอะไรเดียวกันนะเออผมดูแล้วคนก็รักษาระยะห่างได้ดีนะถ้าที่ผมดูนะสังเกตดูรักษาระยะห่างได้ดี
<laughs> จะเข้าห้องน้ำ อืม ใช่ครับ อืม
แต่ว่าก็มีรถที่รถเล็กๆนะรถบรรทุกรถกระบะเล็กๆบางทีบรรทุกเนี่ยรถกระบะบรรทุกเนี่ยวิ่งขวาตลอดเลย
ครับ
วิ่งขวาตลอดเลยแล้วไม่หลบด้วยนะ แล้วบางทีเพื่อนติดอยู่กับไอ้รถวิ่งขวาคันเดียวเนี่ย
เออ
แล้วมันไม่หลบนะมันก็มันมันทำความเร็วไม่ได้อะ
ทำไม่ได้เพราะรถบรรทุกมันใหญ่
เออคือเขาอันนี้ผมว่าต้องต้องขับรถต้องต้องดูกระจกหลังต้องมีน้ำใจด้วยนะถ้าเราวิ่งช้าก็ไปอยู่เลนซ้ายเสีย
ใช่ฮะ ใช่ครับ
นะครับหรืออย่างน้อยเลนกลางนะรถขวาก็ก็จะไปได้
อืม
ซึ่งโดยหลักแล้วถามมันผิดจราจรไหมผิด
อืม
ขับช้าวิ่งขวานี่ผิดอยู่แล้ว
ใช่ครับกฎหมายเขาก็กำหนดเอาไว้ว่าห้ามห้ามขับรถบางคนขับขวาตลอดเลยอันนี้ผิดแน่นอน
อืมเพราะบางคนบอกเลนขวาดีไงแล้วสองก็คือบางทีกักเพื่อน
อ่า ครับ
<laughs> กักแม่เพื่อนไปอ่ะ
ไม่ไปเหรอ
ทีนี้ไอ้ไอ้รถช้ามันก็วิ่งเลนกลางอยู่แล้วใช่ไหมไอ้ขวาก็ช้าไอ้ไอ้ตรงกลางก็ก็ช้าไอ้เพื่อนที่มาเร็วก็
เออ ครับ
ก็ตามหลังกันทีนี้ครับโอ้โห
ใช่ครับ นะ
อันนี้ต้องบริหารจัดการนะคนเราต้องมีน้ำใจนะครับขี่ยานพาหนะบนท้องถนนนะครับ
ใช่ครับ ถูกต้องครับแต่แม้ว่าการเดินทางจะเป็นอย่างไรต้องบอกว่าก็ต้องใช้ความระมัดระวังกันนิดนึงแม้ว่าถนนจะโล่งนะครับเพราะว่า
ครับ
ในช่วงของเจ็ดวันอันตรายพี่ถนอมนะก็มีอุบัติเหตุที่สะสมนะครับอันนี้เขาจริงๆแล้วนับเจ็ดวันอันตรายเนี่ยก็คือตั้งแต่วันที่สิบเอ็ด
อืม ครับ
จนถึงวันที่สิบเจ็ดนะครับตอนนี้ก็ยังนับกันอยู่มีการแถลงอุบัติเหตุสะสมมาแล้วสี่วัน
ครับ
นะครับสี่วันก็คือตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดจนถึงวันที่สิบสี่นะครับส่วนสิบห้าเนี่ยเดี๋ยวจะแถลงประมาณ สิบโมงครึ่งเขาบอกว่าเกิด